สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมากว่า 2 ปี ยังคงไม่มีวี่แววว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆ แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก เมื่อมีรายงานว่ากองทัพอากาศยูเครนสามารถเจาะทะลุแนวป้องกันขั้นสูงของรัสเซีย และปฏิบัติการทิ้งระเบิดใส่ฐานลับแห่งหนึ่งที่รัสเซียไม่เคยยอมรับว่ามีอยู่จริง นี่ไม่ใช่เพียงแค่การโจมตีทางทหารธรรมดา แต่เป็นการส่งสารทางยุทธศาสตร์และการเมืองที่ซับซ้อน ที่แม้แต่ประเทศพันธมิตรของรัสเซียยังต้องตั้งคำถาม วิดีโอนี้จะพาคุณไปรู้จักกับปฏิบัติการสุดลึกลับนี้ ตั้งแต่แผนการโจมตีเทคโนโลยีที่ใช้การตอบโต้ของรัสเซียรวมไปถึงผลสะเทือนในระดับนานาชาติ ที่หลายคนยังไม่รู้มาก่อน จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการแหล่งข่าวลับที่เปลี่ยนทุกอย่าง ต้นตอของปฏิบัติการนี้เริ่มมาจากรายงานข่าวกรองที่ยูเครนได้รับจากสายลับระดับสูงในแถบชายแดนตะวันตกของรัสเซีย ข้อมูลชิ้นสำคัญระบุถึงการเคลื่อนไหวของกองกำลังพิเศษรัสเซียในพื้นที่ห่างไกลใกล้เมืองเคิร์สที่เชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของฐานบัญชาการลับซึ่งใช้ควบคุมระบบขีปนาวุธระยะกลางและ UAV โดรนที่เคยโจมตีเป้าหมายพลเรือนในยูเครนหลายครั้ง การตัดสินใจดำเนินปฏิบัติการถูกเร่งรัดในช่วงเวลาสั้นๆ เนื่องจากข้อมูลบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังจะขนย้ายอาวุธบางส่วนไปยังแนวหน้าในดอนบาส หากยูเครนไม่ลงมือทันทีโอกาสที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้รัสเซียจะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย เทคโนโลยีรบขั้นสูงเกมเปลี่ยนผ่านของสงคราม ในการโจมตีครั้งนี้ยูเครนไม่ได้ใช้แค่โดรนขนาดเล็กหรือขีปนาวุธพื้นฐาน แต่เป็นการนำเครื่องบินรบแบบล่องหน MiG-29 ที่ผ่านการปรับแต่งโดยพันธมิตร NATO และระบบอาวุธนำวิถีล้ำสมัยจากตะวันตกเข้าร่วมในภารกิจ มีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้รับการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW แบบใหม่ที่สามารถทำลายเรดาร์ของรัสเซียเป็นจุดๆ และใช้ระเบิดนำวิถีชนิดพิเศษที่พุ่งเป้าไปยังอาคารใต้ดินซึ่งอยู่ลึกกว่าระดับพื้นดินถึง 30 เมตร ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลว่า NATO ได้ให้การสนับสนุนข้อมูลทางดาวเทียมแบบเรียลไทม์ช่วยให้เครื่องบินรบของยูเครนสามารถเลี่ยงระบบป้องกันของรัสเซียอย่างแม่นยำ ฐานลับที่รัสเซียไม่เคยยอมรับความลับที่ถูกเปิดโปง เป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้คือฐานบัญชาการลับในภูมิภาคบรันส์โอบลาสที่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากชายแดนยูเครนมากนัก แหล่งข่าวทางการทหารเปิดเผยว่า ฐานนี้เป็นศูนย์รวมระบบขีปนาวุธอิสกันเดอร์ M และการควบคุมโดรนแบบอัตโนมัติซึ่งใช้สำหรับโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน ฐานแห่งนี้ไม่เคยปรากฏในแผนที่หรือเอกสารใดๆของรัสเซียรัฐบาลรัสเซียปฏิเสธมาโดยตลอดว่า ไม่มีฐานลับในพื้นที่ดังกล่าวแต่หลังจากการโจมตีเกิดขึ้นภาพถ่ายดาวเทียมและคลิปวิดีโอจากพลเรือนกลับเผยให้เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่และแสงจากการระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมง ปฏิกิริยาของรัสเซียจากการปฏิเสธสู่การตอบโต้ รัสเซียในช่วงแรกปฏิเสธว่าฐานที่ถูกโจมตีมีอยู่จริง และอ้างว่าเป็นการบิดเบือนของยูเครน แต่ในเวลาต่อมาสื่อทางทหารของรัสเซียบางแห่งเริ่มออกมาเปิดเผยว่ามีการสูญเสีย อุปกรณ์ทางทหารจำนวนมากในบริเวณดังกล่าว และมีการเคลื่อนกำลังเสริมเข้าไปทันทีหลังการโจมตี กองทัพรัสเซียได้เปิดฉากตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธคาลิบใส่เมืองคาคิฟและนีโปรเพื่อแสดงพลังตอบโต้แต่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นเพียงการตีความทางการเมือง เพื่อบรรเทาความอับอายจากการที่ยูเครนสามารถเจาะทะลุแนวป้องกันอันแข็งแกร่งได้ ผลสะเทือนต่อองค์กรระหว่างประเทศเมื่อความเงียบกลายเป็นคำถาม เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้สหประชาชาติ UN และ NATO ต้องจัดการประชุมด่วนทันทีเพื่อประเมินผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะประเด็นการมีอยู่ของฐานลับที่อาจเชื่อมโยงกับคลังอาวุธนิวเคลียร์ย่อย นักวิเคราะห์ระหว่างประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า หากรัสเซียมีฐานที่ไม่เปิดเผยเช่นนี้อยู่จริง อีกกี่แห่งที่ยังหลบซ่อนอยู่ และอาวุธที่อยู่ภายในนั้นเป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดาหรือมีหัวรบนิวเคลียร์ย่อมที่อาจถูกใช้ในกรณีฉุกเฉิน ปฏิกิริยาจากสื่อรัสเซียเสียงแตกภายในประเทศ แม้สื่อของรัฐบาลจะพยายามปิดข่าวและโทษ NATO ว่าเป็นผู้วางแผนการโจมตีแต่เสียงจากนักข่าวอิสระในรัสเซียกลับต่างออกไป หลายรายกล้าออกมาตั้งคำถามว่าทำไมระบบป้องกันของรัสเซียที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก จึงไม่สามารถหยุดยั้งเครื่องบินของยูเครนได้ บางส่วนถึงกับเปรียบเทียบว่า นี่คือการฟาดหน้าเครมลินอย่างจัง ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลกลางอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เบื้องหลังของความเคลื่อนไหวใครอยู่เบื้องหลังจริงๆ ถึงแม้ยูเครนจะเป็นผู้ลงมือในภารกิจนี้ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ามีมือที่มองไม่เห็น คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตั้งแต่ข้อมูลดาวเทียมแบบเรียลไทม์ อุปกรณ์รบขั้นสูงไปจนถึงการฝึกนักบินแบบเฉพาะทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ชี้ไปยังเครือข่ายของ NATO ความร่วมมืออย่างลับๆระหว่างยูเครนกับประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษและโปแลนด์กลายเป็นจุดสนใจใหม่ในเวทีการเมืองโลก และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงรูปแบบสงครามในอนาคต สงครามยุคใหม่จากสนามรบสู่เทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสาร สิ่งที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าสงครามในยุคใหม่ไม่ใช่เพียงการใช้อาวุธหนักหรือจำนวนทหารเท่านั้น แต่คือการใช้ข้อมูลความแม่นยำและการโจมตีที่เจาะจงเป้าหมายคือการทำลายศูนย์กลางควบคุม ไม่ใช่แค่แนวหน้า เครื่องบินรบล่องหนโดรนอัจฉริยะขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเป้าได้อย่างแม่นยำ และสงครามไซเบอร์คือองค์ประกอบสำคัญขององค์การสู้รบในศตวรรษที่ 21 บทสรุปโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เขย่ากองทัพรัสเซีย แต่ยังทำให้ทั่วโลกต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งว่า สงครามในวันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบ แต่รวมถึงการเมืองข้อมูลเทคโนโลยีและการทูต ยูเครนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้จะเป็นประเทศที่เล็กกว่าแต่หากมีข้อมูลและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ก็สามารถสั่นคลอนยักษ์ใหญ่อย่างรัสเซียได้ โลกกำลังจับตามองว่าหลังจากเหตุการณ์นี้รัสเซียจะตอบโต้มากขึ้นเพียงใด และ NATO จะมีบทบาทต่อไปอย่างไร หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฉากใหม่ในความขัดแย้งที่อาจบานปลายกลายเป็นสงครามระดับโลก ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวลึกระดับโลก หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เชิงลึก ข่าวด่วนและปฏิบัติการทางทหารที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย